ย้อนสาเหตุ เป๊ก ผลิตโชค ทำไมต้องศัลยกรรม หลังเจอพิธีกรหลุดเมาท์กลางรายการ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนกลางดึกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน กับ แฮชแท็ก แฮชแท็กข่าวแหกโค้ง ทำให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ซึ่งสืบเนื่องมาจากในรายการข่าวแหกโค้ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ได้เปิดคลิปจากเป๊กผลิตโชค นักร้องชื่อดัง พูดส่งกำลังใจให้ทีมนักตบสาวไทย ที่เตรียมตัวสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สนามที่ สาม ที่กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย ประเดิมนัดแรกในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ พบเกาหลีใต้ โดยหลังจากคลิปดังกล่าวและตัดเข้าพักเบรกโฆษณา จะได้ยินเสียงพิธีกรรายการสองคน พูดคุยกันถึงเป๊กผลิตโชค ซึ่งคาดว่าน่าจะลืมตัดเสียงในห้องส่ง โดยพิธีกรชายพูดว่าก่อนหน้านี้หน้าเขาหล่อกว่านี้นะ ขณะที่พิธีกรหญิงได้พูดว่าก็ใช่ไง ก็คือทำเยอะเกินไปแล้วไง ต่อมาทางรายการได้ลบไลฟ์ทิ้ง แต่ก็มีคนอัดช่วงนี้ไว้ได้ และนำมาโพสต์ในทวิตเตอร์ทำให้เกิดเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที พิธีกรสมควรพูดนินทาลับหลังบุคคลในข่าวอย่างนี้หรือไม่ แสดงถึงการขาดความเป็นมืออาชีพ ทั้งที่แต่ละคนก็มีประสบการณ์ในสายนี้มานาน อีกทั้งรายการนี้ก็อยู่สังกัดเดียวกันกับเป๊กผลิตโชค ล่าสุดทางด้านพิธีกรรายการทั้งสามคน ซึ่งประกอบไปด้วย พุดเดิ้ล ปาจารี ไก่สมพล และคิงพีรวัตร ได้ออกมาโพสต์คลิปขอโทษเป๊กผลิตโชค หลังจากถูกพูดถึงในทางที่ไม่เหมาะสม โดยระบุว่าไก่สมพลบอกว่าไม่มีคำแก้ตัวใดๆ มีแต่คำว่าขอโทษและสำนึกผิด ซึ่งจากประสบการณ์และอายุการทำงานของตนเอง เหตุการณ์ดังกล่าวจึงไม่ควรเกิดขึ้น ไม่มีเจตนาไม่ดี หรือคิดร้ายต่อเป๊กผลิตโชค เพราะตนเองทั้งรักและชื่นชมเป๊ก และเข้าใจว่ากว่านักร้องจะดังมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และย้ำว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาบูลลี่ พุดเดิ้ล ปาจารีบอกว่าเราทั้งสามคนเสียใจมาก สิ่งแรกที่ทำคือรีบโทรไปขอโทษ แต่ขณะนี้เป๊กอยู่ที่ต่างประเทศ จึงฝากข้อความขอโทษผ่านทางผู้จัดการส่วนตัว และยืนยันว่าจะพยายามหาโอกาสไปขอโทษด้วยตนเองอีกครั้ง ด้านไก่สมพลโพสต์ไอจีขอโทษจากใจจริง ไม่มีคำแก้ตัวใดๆ เรารู้สึกผิดมากครับ ขอโทษน้องเป๊กผลิตโชคด้วยครับ และขอโทษแฟนคลับ รวมถึงคนที่รักเป๊กทุกคนด้วยครับ และสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ซึ่งในไอจีของไก่สมพลเปิดใจว่าไม่มีคำแก้ตัวใดๆ มีแต่คำว่าขอโทษและสำนึกผิด และยอมรับผิดจากประสบการณ์ และอายุของพวกเราในการทำงานก็ไม่น้อย แต่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมามันไม่น่าจะเกิดขึ้น เรายอมรับผิดขอโทษ แต่อยากบอกว่าเราไม่ได้มีเจตนา ไม่มีสิ่งที่จะคิดร้ายน้องเลย เรารักและชื่นชม เข้าใจว่าน้องมาถึงจุดนี้ก็ไม่ได้ง่ายๆ ขอย้ำว่าเราไม่ได้เจตนาจะบูลลี่น้องทั้งนี้หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง เป๊กผลิตโชคเคยให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะใจ กรณีการทำศัลยกรรม โดยระบุว่าอุบัติเหตุขี่เจ็ตสกี เสยโขดหิน ทั้งๆที่เขาก็อยู่ของเขาดีๆ ผมไปชนเขาทำไมก็ไม่รู้ โง่ ชนแล้วหน้าก็ไปกระแทก ไม่คิดว่าตัวเองเป็นอะไร แต่เรียกคนให้มาช่วย แต่คนไม่มาช่วย ตะโกนจนเขามาช่วย หักหมดเลย จมูก ฟันผมเลย ต้องทำใหม่หมดเลย คือผมใช้ชีวิต extreme ถ้าคิ้วไม่แตก เข่าแตก ก็จมูกหัก ฟันหัก แขนหัก มีหมด อกหักก็มีด้วย เพราะเป็นมนุษย์ก็ต้องมีบ้าง นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องทำหน้าใหม่ ทำไปเถอะ ไม่ดีก็ทำใหม่ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาคนที่เล่นเน็ต เขาคิดอะไรเขาก็พิมพ์เลย ด่าแรง หน้าเหมือนลิง หน้าเหมือนตัวตลก หน้าเหมือนตัวอวกาศ แต่ผมก็ยอมรับว่าตัวเองหน้าเหมือนลิง เด็กๆผมหน้าเหมือนลิงมาก โดนล้อตั้งแต่เด็กๆแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ